ผม
รูปใครอ่ะ หุยอัลมอนด์อยู่หน้าสุดเลยอ่ะแกคิดอะไรกับอัลมอนด์ปะ
แบงค์บวมแบงค์บวม นี่ทุกคนผมยังค้างหน้านี้อยู่เลยนะ ดูไอซี
ตอนไหนอ่ะอันนี้คือตอนไหน
โอ้ ดูแอปเขียว
มันพูดได้ เออแต่อย่าพูดเลย
ผมพูดเถอะพี่
ต้องตั้งโต๊ะแถลงทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กนะคะถูกต้องเอางี้ทุกคนทำได้ไหม10,000
แท็กจะหมด
ทวีต ถ้าทุกคนสามารถติดแฮชแท็กนี้ ได้สำเร็จ10,000 ทวิตเจอกันเลย ค้นกระเป๋าแอลมอนโปเกต ฉันพูดจริงทำจริงนะคะ
เอาจริงแล้วครับ
เออแล้วเป็นอะไรกระเป๋านักเรียน
ผมโทรหามอนก่อน
มันตลกที่อะไรรู้ไหม
เฮ้ยว่าที่
มันตลกที่จะเป็นการเปิดกระเป๋านักเรียนคนอื่นเขาเปิดกระเป๋าจริงไปแล้วใช้ชีวิตจริงเราเปิดกระเป๋านักเรียนดูให้มันเป็นแตกต่างว่าในกระเป๋านักเรียนน้องพกอะไรไปเรียนบ้าง เห็นไหม กิจด้วยใช่ไหม ได้เลยน้องกิจเธอน้องกิจน่ารักมากฉันจะบอกเธอว่าฉันเป็นเอิญโนเท่านั้นทั้งใจ
ฮะ
ฉันเชียร์เอิญค่ะฉันรู้สึกว่าเอิญน่ะเป็นคนน่าสงสารทำไมเอิญต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้จริงๆเอิญน่ะไปชอบคนอื่นในโรงเรียนก็ได้ไม่ต้องชอบไอ้หัวโล้น
พยานนะครับ มอนไม่รับสาย
โอ๊ะ มันงอนจบ
โอเคครับ
จบแล้วทุกคนพวกเราตั้งใจมากแล้วพวกเราพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่สามารถจริงๆ
อุ้ยผู้ติดตามมอน100,000แล้วพี่
อะไรนะ
ผู้ติดตามมอน100,000แล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ไอจีไอ แอปลุง
แอปลงรูปเหรอ
ใช่มอนลงแม่มอนลง
มากทุกคน100,000แล้ว
ผมอีก 10,000ก็100,000แล้วครับทุกคนก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับไอจี
เห็นปะ เห็นปะ แกเข้าใจยัง
ไอชื่อ
วันแรกฉันบอกแกสองคนว่าอะไร วันนี้ฉันทำได้ยัง
ครับผม
อย่าพูดนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอน้องเชนหน่อยได้เลยพี่โปอายุเท่าไหร่คะ
ผมเหรอ
อืม
ผมให้ทุกคนทายว่าผมอายุเท่าไหร่
ทุกคนพิมพ์เข้ามา
ทุกคนพิมพ์มา ทุกคนพิมพ์
ทุกคนอย่าลืมไปติดอันนี้ด้วยนะคะ10,000ทวีตเจอกัน โอ้
16
โอ้แล้วมันขึ้นเป็นส่งมากที่สุดแล้วแก
16 15
ถูกต้องทุกคนถูกต้อง น้องโปเกตอายุ5 ขวบค่ะ
หมายถึงอายุสมองนะครับทุกคน
ไม่ใช่อุ้ยน้องไอ้โปเกตไม่ใช่อายุ45นะคะอย่าหัวเราะนะคะไม่ใช่เรื่องจริงน้องโปเกตอายุ15 ขวบค่ะ น้องโปเกตเพิ่งจะมีบัตรประชาชนเป็นเด็กชาย
เป็นนาย
เด็กชายภาสวิทใช่ปะ
เป็นนายพี่นายนะ
อ้าวแกไม่ได้เป็นเด็กชายหรอ
15แล้วครับ15แล้วครับ
15คือเป็นนายปีแรกเลยเหรอ
15 ปีตายพี่
ฮะ
ใช่ใช่
15
มาถึงเพิ่งจะ15
คือ แกเป็นเด็กชายจนถึงอายุ14ใช่ปะแล้วพอ15แกเป็นนายใช่ปะ
ใช่ครับ
อุ้ยแกดีใจปะแกเป็นนายครั้งแรกอ่ะ
นิดนึงพี่
หรอ ฉันอยากให้แกเป็นเด็กชายว่ะแกเป็นเด็กชายต่อไปได้ปะ
ทุกคนรู้ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าผมใส่เสื้อแมนยูไปถ่ายบัตรประชาชน
เอาอย่างนี้ทุกคนอยากดูบัตรประชาชนโปเกตไหมติดแฮชแท็ก อย่าลืม ทำให้ได้10,000เข้าใจไหม ถ้าพรุ่งนี้ฉันตื่นมาแล้วฉันเห็นว่ามันคือ10,000เจอกันเลย พี่โซไปนอนหน่อยค่ะอ้าวไล่กูไปนอน ไล่กูไปนอนแล้ว ลูกชิ้นอย่าเพิ่งรีบโตเห็นไหมทุกคน แอลมอนงอน
ใช่ครับทุกคน
อีกแล้วงอนอะไรแอลมอนงอนอะไรอีกแล้วปวดหัวแล้วนะคะ
น้ำมันโทรไม่รับสายครับ
แอลมอนผิดนะคะเรื่องเนี้ยเรากำลังจะโหนกระสือกันแล้วเอ้ยโหนอะไรวะโหนกระเช้า
โหนกระเช้า
เรากำลังจะโหนกระเช้ากันแล้วแต่ว่าแอลมอนน่ะไม่รับสายเอง
โหนกระเช้าเอ้ยโหนกระเช้า
มัน feel อยากรู้เนาะเมื่อกี้สมมติแอลมอนรับสายอ่ะมันอยากรู้เนอะว่าคำแรกที่แอลมอนพูดกับโปเกตจะพูดว่าอะไรอุ๊ย
มีอะไร
ไม่จริงหรอก
น่าจะพูดอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันจะถามว่ามีอะไร
เสียงไปแบบนี้เลยเหรอ
มีอะไร
แกเขินเกินนะคะ
เขินนะ
เขินนะคะ
ผมไม่เหมือนมอนเนี่ยทุกคน
แอลมอน อะไรนะ
เสียงผมไม่เหมือนมอนไง
แอลมอนเขาชอบพูดว่าแอลมอนเขาเป็นเสียงอ่อนๆเนาะ
ฮัลโหลครับ ฝันดีนะคะ
จะไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยครับ
จะไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยครับ
แล้วก็ชอบซีนนี้ชอบซีนนี้ อะไรวะ กูชอบมึง กูก็ชอบมึง
อันนี้ spoil ปะเนี่ย อันนี้ไม่ spoil
spoil อะไร EP 3โปเกต EP 3ค่ะที่ไปตะโกนกันริมทะเลค่ะหนูลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อผมรู้ว่าอีกซีนนึง
กูชอบมึง
รู้ว่าอีกซีนนึง
กูก็ชอบมึงมึงแม่งโคตรน่ารักเลยมึงก็โคตรน่ารักเลย
ทำโจ๊กก็อร่อย
เห็นไหม
แล้วมึงเติมซอสทำไม
ฉันเป็นคนเขียนบทค่ะ
แล้วมึงเติมซอสทำไม ชอบกิน
แกเล่นกับใครอะแกเล่นกับใครเมื่อกี้แกเล่นกับใคร
แล้วคนเดียวพี่ผมนี่แม่ซื้อ
ตลกมากแกเราไปนอนกันไหมเราแยกย้ายไหม
ได้ครับ ผมจะไปอาบน้ำแหละ
แกว่าไง ได้ทุกคน พี่โซอยู่ในอินทูไหมคะอุ๊ยอินทูพูดไม่ได้นะคะห้ามพูดนะคะทำไมในอินทูสาบดิฉันอยู่หรอคะ เปิดกระเป๋าโปเกตกิจแอลมอนสกายเอ้า
เอาแล้ว โอเคกินแล้วคนไป ได้ครับ
ตีความเราไม่เอาเชนด้วย
ไม่เอาเชนครับไม่เอาเชนไม่เอาเชนไม่เอาเชนไม่เอามา
ไม่เอาเชนด้วยหรอ ไลฟ์24 ชั่วโมงได้ไหมมีผลต่อใจ แกทุกคนเขาต้องทำงาน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้โปเกตเดี๋ยวพรุ่งนี้
ถ้า 24 ชั่วโมงก็อาจจะได้คุยกับเตียงนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โปเกตเขาต้องไปทำงานนะคะทุกคนไปให้กำลังใจน้องด้วยที่ไหนนะงานหนู
ที่เซ็นทรัลเอมบาซีครับตอน4 โมงครับ
เออส่วนใครอยู่แถวสยามก็มาหาโซได้นะคะที่บิวเทรียมนะคะเวลา5
เปิดช็อป
โมงนะคะ
ผมเฮ้ย
แต่เสร็จงานพอดีค่ะ
ใช่
นั่ง BTS มาค่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวจบ
ถ้าไปงานก็จะเจอผมเจอแอลมอน แน่นอนอยู่แล้วสองคนนี้
เจอฉันปะ
เจอพี่ที่บิวเทียม
เออเห็นไหมล่ะ
ก็มันเราขายของหน่อยพี่เราขายของหน่อยไหม
ใช่เราจริงๆแล้วเจตนาที่เราคุยกันน่ะประโยคสุดท้ายคือเราจะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่งาน
ใช่ก็ทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่งานพรุ่งนี้นะครับที่เซ็นทรัลเอมบาซีตอน4 โมงนะครับเป็นงานเปิดช็อปมาดินะครับ
เออไม่มาได้ไหม
เป็นชื่อแบรนด์ครับมาดิ
ชื่อแบรนด์มาดินะคะทุกคนเอาแล้วต้องขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ทำให้โลกมันรู้ทุกคนเข้าใจไหมทำให้โลกมันรู้ว่าคลิปมันยังไม่มาเลยคนมันสนใจขนาดนี้ให้คนมันงงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เข้าใจยัง ตั้งใจนะคะ
ครับผม
โอเคป่ะเราไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้โปเกตต้องไปแต่งหน้ากี่โมง
ว่าไอ้เราไม่เราต้องขายของนะพี่
ขายของอะไร
ผมแต่งหน้าบ่ายโมงพี่คุณ
ขายของอะไรคะคนดี
เราเริ่มซิงานเริ่มซิงขายของเริ่มซิงหน่อย
ได้สิได้สิมาสิ เธอเอาจริงๆนะโปเกตเราไม่อยากไปแล้วเอางี้เราจะคุยกันจนกว่าโปเกตจะหลับ
เรา เฮ้ยผมขอไปอาบน้ำก่อน ผมต้องไปอาบน้ำนะครับ
หรือว่าเดี๋ยวเราปล่อยโปเกตไปอาบน้ำเลยแล้วก็เดี๋ยวพอโปเกตอาบน้ำเสร็จโปเกตมาไลฟ์แล้วเดี๋ยวพี่โซไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพอพี่โซอาบน้ำเสร็จเรามาไลฟ์แล้วเราก็นั่งคุยกันอยู่อย่างนี้เปิดอย่างนี้ทั้งคืนเลย
โอ้พี่ พรุ่งนี้ผมน่าจะไปงานเวอร์ชันเนี้ย
แกอย่าเล่นงานงี้นะคะ มีคนเขาบอกว่าจะดูนะคะ
ผมไม่เป็นไรพี่ผม
ดีเลย นี่ไงเห็นไหมล่ะ
สาวๆเถอะครับ
ทุกคนไม่ได้นะคะ เราพูดเล่นนะคะ ทุกคนอย่าคิดจริงเนาะ
เล่นนะครับเล่นนะครับ
เอออ่ะไหนไหนไหนเรามาขาย Love Sick ดีกว่า ตอนนี้ถึงตอนอะไรแล้วนะคะ ดูว่าน้องโปรเกรสเขาตั้งใจหรือเปล่า
EP 4นะครับ EP 5เนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบเป็นยังไงพี่โซก็จะมีปุนกับโน่แน่นอนนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน
แกจะให้ฉันเล่าไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าสมมติฉันเล่าอ่ะ ทุกคนก็คือไม่ต้องดูแล้ว เพราะว่าฉันเก็บรายละเอียดได้เยอะสุดๆ
ก็พี่เช็คเทป
ฉันเป็นตัดต่อค่ะ
เอาเหรอ
ไม่ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็รู้เท่าพวกแกนั่นแหละ ฉันก็ดูตัวอย่าง
เอาจริงผมจำสัก EP ไม่ได้เลยอะ
เอางี้ EP 5เนี่ย อุ๊ย เอาก็ใช่สิ ทุกคนต้องรู้สิว่า EP 5อยู่ในงานฟุตบอล
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เพราะว่า EP 4อ่ะมันลงท้ายด้วยคำว่าอะไรนะ เออเรียกโน่ อย่าลืมนัดที่เรา อย่าลืม
อย่าลืมนะของเรานะ
อะไรวะ อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมนะของเรานะ
เออ แล้วแกก็เขิน แล้วแกก็บอกว่าอะไร
โน่เลยบอกว่า เออ รอเสร็จงานก่อน
เออฉะนั้นใน
ก็สักพัก
EP 5นี่ไงทุกคนรู้แล้ว ใน EP 5ทุกคนจะได้เจอกับอย่าเล่นวอ
เจออะไรพี่
มันเป็นการหึงหวงแล้ว
พี่เจอ
ฉันน่ะไม่เชียร์ ฉันไม่เชียร์ปุณเพราะว่าปุณน่ะมันไม่เคลียร์กับยายเอม แล้วมันจะมาชอบแกได้ยังไง คนเราอ่ะ ถ้ามันรักเดียวใจเดียวอ่ะ มันต้องไปเลิกกับคนอื่นแล้ว แล้วมาคุยกับเราใช่ไหมโปรเกรส
ถูกต้องครับ
แล้วดูดิเอิญน่ะเขาหล่อจะตายเขายังแบบเททั้งใจให้แกเลย
คุณมีเงินนะพี่
หล่อหล่อด้วยรวยด้วย ค่ากอง40,000มันโอนมา60,000
แต่ปุนรวยนะปุนรวยกว่านะ ปุนเป็นลูกสอสอนะ
แกชอบปุณใช่ไหม แกพูดความจริงมาเลย
ทำโจ๊กให้ขนาดนั้นถ้าไม่ชอบก็เรียกว่าอะไร
แฟนๆเขาจะได้เลิกหวังสักทีเอิญโน่เนี่ย
ทำโจ๊กให้ขนาดนั้นถ้าไม่ชอบจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
กูแม่งโคตรชอบมึงเลย มึงแม่งกอดก็อุ่น ตัวก็หอม
กูได้หวั่นไหวเลย
เออ เมื่อไหร่โปรเกรสเมื่อไหร่
ผม
เมื่อไหร่จะได้ไปอาบน้ำ
ใช่เมื่อไหร่จะได้อาบน้ำก็ทุกคนครับ
กูเหนื่อยแล้ว
ก็ฝากติดตาม Love Sick 2024 เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราปิดเลยนะพี่
เออ
เดี๋ยวผมขายของ
ปิดเลยปิดเลย
ก็ฝากติดตาม Love Sick 2024 เลยนะครับ ที่ช่อง 9 mcot HD กด 30 นะครับ
อย่าพูดชื่อแอปนะคะ
ก็ ใครอยากดูย้อนหลังก็ดูได้ที่แอปแดงนะครับ ก็ถ้า
แอปแดงคืออะไรอ่ะ อ๋อ เออ
แอปคุณ
แอปคุณเออแอปคุณต้องไปดูที่แอปคุณนะคะ
แล้วก็ใครอยากดูฉบับ uncut ก็ดูได้ที่แอปเขียวนะครับแอป E แอป E
เออแอปเขียวนะคะ
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอผมกับพี่โซผมก็อยู่ที่ งานเซ็นทรัลเอมบาซีนะครับตอน4 โมงเย็น
ส่วนฉัน
ใช่พี่โซก็อยู่ที่สยามที่บิวเทียมตอน5 โมงเย็นนะครับ
เออ ติดเทรนด์แล้วติดเทรนด์อะไรแกอย่ามาตลกนะคะ
จริงเหรอพี่จะเทรนจริงเหรอ
อีบอก โปรเกรสตลกปะติดเทรนด์อะไร แกเลิกจริงแกอย่ามาแต่งนะคะ เรื่องจริงหรือเปล่าโปรเกรสแกเปิด iPad ดูซิ มันเครียดแล้วนะคะ
ต้องเปิดในไหนอะ ในทวิตเหรอ
มันอย่าพูด
เอ้ยในไม่เปลี่ยนที่แอปแล้ว
ในนก
ในอ๋อในนกในนกได้พี่ เอาที่เปิดติดเทรนติดเทรนติดเทรนเหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่น Love Sick ติดอยู่เลย
Love Sick ติดอะไร แกสไลด์ก่อนแกสไลด์แล้วแกเปลี่ยนไปหน้าที่บอกว่ากำลังยอดนิยม
EP 4 เนี่ย
ไม่งั้นหน้าแรกอะมันจะเป็นหน้าที่แก search บ่อย
นี่นะพี่ หามันพี่
กำลังยอดนิยม
นี่ไง
คำว่าอะไร
โต
มึงตลกมากเรื่องจริงแล้วอีโปเกส
เอามาติด นี่ ที่มันติดจริงๆ
มันเล่นกับระบบเกินแล้ว
ที่มันติดจริงๆ
ทำไงอะ ซวยแล้ว
โอ้โหสวยแล้ว
ซวยแล้ว ไม่รู้แล้วแดแดแดเป็นบ้าแดแดแด
กดไลค์ก่อน ที่มันติดแล้วมันติดจริงๆ
เห็นไหมล่ะทุกคนเขารอคอยการเป็นบ้าของพวกแกกับฉันค่ะ
โอ้ my god
เห็นไหมล่ะ ทุกคนจะเอายังไงโซซัสเอ็กเชนสกายไป
พี่ใจเย็นพี่แอมอนบอกยังไม่ทำเลยพี่
เห็นไหม ฉันมันเป็นพวกอะไรแกเข้าใจปะฉันมันเป็นพวกอำนาจบาดใหญ่ในวงการ
ครับเอ้ยนี่แต่ว่าตอนนี้เราควรลาเลยนะ
อะไรนะ
ตอนนี้เราควรลาเลยนะ
อะไรคนลานคืออะไร
แล้วเราควรลาคนดูได้แล้วนะ
อ๋อเออเราควรลาได้แล้วทุกคนทุกคนเราต้องลากันแล้วเอางี้ฉันไม่ลืมแต่เดี๋ยวฉันขอไปหาช่วงเวลาที่น้องว่างก่อนได้ไหม
ครับเดี๋ยวบอกใน story อีกทีนึงอะไรอย่างงี้
บอกในตอนเรื่องอะไร
ก็แบบเดี๋ยวจะทำอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ต้องบอกไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราก็บอกเองแหละ
ฉันมีวันที่จะเจอกับพวกแกแล้วค่ะ
เอาเหรอทำไมผมไม่
ใช่วันนั้นได้เลยเดี๋ยวฉันบอกแก
ครับผม
แกเป็นกระเป๋านักเรียนได้ไหม
ได้เลยครับ
เออทุกคนไปโหวตในนี้ไปโหวตในนี้ว่าอยากดูกระเป๋าที่ใช้จริงๆหรืออยากดูกระเป๋านักเรียนแกถ้าตลกกระเป๋านักเรียนตลกมาก แกไปแคปลงอินทูอะไรมันตลกนะคะแกอย่าไปหาอินทูมันชอบด่านะคะ โอ๊ย
พี่โซงั้นเดี๋ยวผมลาก่อนนะกัน
ได้ทุกคนไปแล้ว
ได้ครับ
เจอกัน
ทุกคนครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาดูวันนี้นะครับที่ผมขอโทษทีไม่ได้แจ้งคนอื่นก่อนขอโทษนะครับ ครับ
อ้าว
นะครับทุกคนก็
ดราม่าอีกแล้ว
วันนี้นะครับ
ไม่เป็นหรอก
ก็อย่าลืมติดตาม Love Sick 2024เลยนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
เออพูดกลับมาเรื่องเดิมขายใหม่อีกแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เป็นไงอ่ะ
กดปิดสิ
อ๋อบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย ไปเหมือนกันนะคะ เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย see you.